ดีจ้านะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนทำการเห็นน้องๆมีบอกว่าอยากให้รู้วิธีการทำเสกเงินแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนผมทำไปนะครับผมก็อยากรู้ใช่ไหมว่ามันทำกันยังไง มันทำง่ายมากนะครับผม โอเคขั้นตอนแรกคุณทำการสร้างเซฟเซฟใหม่หรือ เซฟที่คุณสร้างขึ้นมาแล้วอ่ะจำนะครับผมเราต้องจำในส่วนของตรงนี้ตรงเงินตรงนี้นะครับผมมีเท่าไหร่คุณต้องจำเลขให้ได้นะครับผมของผมมีห้าร้อยนะเพราะผมสร้างเซฟไปนะโอเคผมจะจำเอาคือห้าร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปในส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับผมแค่นี้นะขั้นตอนนี้ขั้นตอนแรกมีแค่นี้เลยนะครับโอเคเมื่อเราเข้ามาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผมไม่ต้องมีโปรแกรมอะไรเลยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับเข้ามาที่กดแว่นขยายตรงนี้นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า run นะครับผมเลย R U N เปิดหน้าขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ไปว่า %appdata แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับไอ้คำตรงนี้นะครับผมถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นะแล้วก็กดโอเคไปนะครับโอเคมันจะขึ้นอะไรก็ไม่รู้ครับผมขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเราต้องเลื่อนหานะครับผมคำว่า Stardew Valley นะฮะเดี๋ยวหาก่อนนะมันจะอยู่ในหมวดที่เป็นตัว S นะครับผมนี่ไง Stardew Valley นะครับตรงนี้แล้วก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็กดคำว่า save นะครับผมแล้วคุณต้องหาชื่อโลกที่คุณตั้งครับผมก็คือชื่อฟาร์มนะครับผมของผมคือตัว T เนาะนะครับนี่อ่ะทุกคนทันไหมเอ่ยถ้าทันก็ตามนั้นนะครับก็เข้ามาแล้วมันจะมีสองไฟล์นะผมให้เรามาที่ไฟล์ล่างนะครับผมก็คือไฟล์ที่มันเขียนมีเลขด้านหลังนะครับก็คลิกขวานะครับผมแล้วก็กด Open with นะครับเปิดโดย Notepad นะครับผมคลิกไปที่ Notepad นะ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ รอแป๊บนึงนะครับเพราะไฟล์มันจะค่อนข้างเยอะหน่อยมันจะแหลกๆนิดนึงนะครับ โอเคเราก็ทำการหาแท็บที่มีชื่อว่า edit นะครับผมแล้วก็คำว่า find นะครับผมตอนแรกมันจะไม่มีเลขอะไรเลยถ้าเราใส่เงินของเราเข้าไปนะครับของผมมีห้าร้อยเนาะทุกคนมีเท่าไหร่ก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กด อ่านี่ finish นะครับผมมันจะบอกว่า cannot นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเคยเคยเซฟไปแล้วอ่ะผมจะกดตรงนี้ edit แล้วก็ finish นี่นะครับผมให้ทุกคนหามันจะมีคำว่า money ก็คือนี่คือคือช่องเงินนะครับผมให้เราเปลี่ยนตรงระหว่างกลางคือตรงนี้ นะครับเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ผมว่ารู้สึกว่าผมจะเคยเปลี่ยนเป็นเก้าหกตัวนะครับจะดีที่สุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมมันจะค้างนิดนึงเพราะว่ามันจะแหลกนิดนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบนะมันจะแหลกๆนิดนึงนะครับ โอเคแค่นี้เลยเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็กด Ctrl S นะครับผมหรือกดตรงไฟล์นี้ก็ได้แล้วก็กด save นะครับไม่ต้อง save as เนาะนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูถึงได้เกมแล้วเราก็กดโหลดไปเลยเพราะเราสร้างเซฟไปแล้วไงนะครับผมท่านผู้ดูครับ ก็อย่าไปตกใจนะท่านผู้ดูถ้ามันเอ้ยทำไมมันไม่เปลี่ยนวะเนี่ยอ่ะอย่าไปตกใจต้องเข้าไปในเกมก่อนนะครับผมก็คือเดี๋ยวมันจะเพิ่มตอนเข้าพอเราถึงเข้าไปถึงฟาร์มของเราแล้วอ่ะเออเข้าไปในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนั่นแหละมันถึงจะเพิ่ม อ่ะ นี่ไง เฮ้ยนะครับผมก็คือ นั่นแหละร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็เอาไปซื้ออะไรก็ไม่มีทางมันก็จะลดอยู่แล้วแหละนะครับผมว่าเราจะซื้อของแล้วนะฮะถ้าใครอยากจะเซฟเงินไว้แบบให้มันเซฟตรงนี้ก็ค่อยกดนอนก็แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละนะครับผมโอเคไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับผมฝากติดตามช่องเลยนะครับที่ YouTube ด้วยครับ